ดวงด้านการเงินนะครับในสัปดาห์นี้มีดังนี้นะครับก็อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ ชุดที่2ครับแล้วก็ชุดที่3นะครับอาจารย์จะให้เลือก3ชุด1 2 3ลองเลือกดูนะครับจะให้เวลาสักพักหนึ่ง โอเคก็ให้เวลานะครับก็เริ่มชุดที่อย่างได้เลยนะครับชุดที่1ถือว่าการเงินถือว่าดีเยี่ยมครับไปได้สวยขอเพียงแค่วางเกิดให้ดีครับมั่นคงต่อเป้าหมายหน่อยแล้วก็ fighting ครับลงมือทำให้สุดแล้วการเงินจะดีเยี่ยมโดยรวมก็ถือว่าเด่นมากครับ โอเคมาที่ ชุดที่2มั่งนะครับสำหรับดวงการเงิน ค่อนข้างที่จะไปได้สวยนะการเงินค่อนข้างจะดีเยี่ยมเหมือนกัน ขอเพียงแค่คุณนะครับภาพลักษณ์ดีวางตัวดีครับเด็ดเดี่ยวกับเป้าหมายแล้วก็คิดดีทำดีพูดดีแล้วการเงินจะดีมากแล้วจะมีโอกาสมีโชคมีลาภด้วยแต่เป็น ทุกขลาภเล็กน้อยครับแต่โดยรวมก็ work อยู่ มาที่การเงินช่วงนี้ ของชุดที่3นะครับก็ยังไม่ค่อยเด่นมากนะครับ การเงินช่วงนี้ drop หน่อยนะครับยังไม่เด่นเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้การเงินดีนะครับดีขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปอย่างแรกต้องขยันสร้างตัวนิดนึงนะมากนิดนึงแล้วก็ step by step นะครับแล้วก็อดทนต่อความยากลำบากนิดนึงถ้าอดทนได้จะดีขึ้นแต่โดยรวมไม่เด่นนะครับ โอเคนะครับชุดที่เด่นที่สุดที่อาจารย์ดูให้นะครับก็ชุดที่1จะเด่นสุดครับรองลงมาก็ ชุดที่2นะครับแล้วก็ชุดที่3ก็ท้ายสุดนะครับก็ ดวงของการเงินของในสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีประมาณนี้ครับส่วนตอนนี้อาจารย์ขออนุญาตจบลงแค่นี้ก่อนครับด้วยละครับผมอาจารย์กีพยากรณ์หมอดูนี่สวัสดีครับ